กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้ตาชัยก็ หาค่านมหลานนะคะ วันนี้จะไปซื้อนมให้หลานแล้วก็ อาหารของ ลูกสุนัขแรกเกิดด้วยนะคะ ก็ไปซื้อของใช้ของเด็กๆด้วยก็คือเป็นแพมเพิร์สนะคะ แพมเพิร์สรองฉี่นะคะ แผ่นรองฉี่ ตาชัยก็ หาต้นทุนด้วยการ เก็บเศษเหล็กนะคะ ที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆตอนที่ก่อสร้างก็ช่างก็ตัดไว้เยอะนะคะ เก็บไปขายนะคะ เก็บไปขายพอได้ค่านมหลาน พอได้ค่านมหลาน ก็ไม่เยอะค่ะ ประมาณ 2-3 กระสอบนี่แหละค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆนะคะ พอดีไป ซื้ออาหาร ให้ลูกหลานที่พังโคนก็ จะติดใส่รถไปด้วยนะคะ วิ่งผ่านโรงรับซื้อเศษเหล็กนะคะ แถวพังโคนนะคะ ก็เลยเอาติดรถไปด้วย บ้านก็จะได้ไม่รกด้วยนะคะ ได้เคลียร์ได้ทำความสะอาดรอบบ้านให้ถุงทองด้วยนะคะ ก็น่าจะได้ หลายตังค์อยู่นะคะ พอได้ค่านมหลานอยู่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสี่ขาที่น่ารักค่ะ กราบขอบพระคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปนะคะ
แปงลำ แปงลำทำอะไรลูก แปงลำทำอะไร แปงลำรอกินกระถินเหรอ ไม่ต้องกินละลูกวันนี้กินหญ้าวันนี้กินฟางกินหญ้าไปก่อนงดกระถิน1 วัน โอเค
ตุ่นน้อย ออมทองออมทองหาย ออมทองหายไปไหน น้องหายไปไหนลูกออมทองหายไปไหน ฮะ ออมทองหาย ออมทอง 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 ออมทองโอ้อยู่นี่เอง <laughs> โอ้ยหนูไปมุดรูอยู่ตรงไหนลูกอุ้ยหนูมุดอยู่ในรูนี้ ออมทองเอ้ย หนูออกจากกรงแล้วหนูไปมุดในรูโน้นเหรอลูก แม่แม่ FC ดูออมทองไปมุดอยู่ในรูโน้นนะคะ พอยายมนเรียกปุ๊บเขาก็คลานออกมานะคะยายมนเรียกก็คลานออกมาเลยนะอุ้ยรู้ความจริงๆเลยลูก อุ้ย ต้องให้ตาชัยปิดรูให้หมดแล้วนะเนี่ยหนูไปซุกอยู่ใต้นู่น นะ มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่หยากไย่นะหนูไปซุกอยู่ใต้นู้นน่ะเดี๋ยวต้องให้ตาชัยปิดรูให้หมดแล้วเนี่ยให้หนูเดินเข้าไม่ได้แล้ว ดูสิเนี่ย มีมุดอยู่ในรูไปทั่วเลยหนูไม่ชอบอยู่ในนี้อะลูก หนูไม่ชอบอยู่ในที่จำกัดพื้นที่หนูชอบอยู่ในรู ออมทองเอ้ย ชอบมุดรูเลยลูกแล้วรูตรงนี้เล็กๆเนี่ยเขามุดออกได้นะคะเนี่ยเขาชอบมุดมากๆเลยรูเล็กๆเนี่ย ยายมนจะเอาอะไรมาปิดดีนะไม่ให้หนูมุดรูนะ เอาอะไรมาปิดดีนะไม่ให้ออมทองมุดรู อะไรมาปิดดีอะไรมาปิดดี จะเอาอะไรมาปิดรูดีฮะ หนูไม่ชอบอยู่ในพื้นที่จำกัดหนูชอบที่กว้างๆใช่ไหมลูกหนูอยากวิ่งเล่นเหมือนแม่ออมเงินกับพ่อถุงทอง หนูอยากวิ่งเล่นเหมือนแม่ออมเงินกับพ่อถุงทอง หนูไม่อยากในกรงนะคะ มาหาที่ออกแล้วค่ะ FC <laughs> หาที่มุดรูหาที่มุดออกนั่นนั่นอุ้ย <laughs> มาน่ะ จ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะไหนเริ่มอยากหยอกเป็นละอยากหยอกเป็นละ อยากหยอกเป็นแล้วนะคะ นั่นน่ะ <laughs> อยากหยอกเป็นแล้วอยากหยอกเป็นแล้วออมเงินนี่ โอ้ยออมเงินนี่ก็ฉี่ไปทั่วเลยลูก ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา ออมทองน่ะน่ะน่ะออกเป็นด้วยหาที่ออกเป็นด้วยโอ้อย่างนี้นี่เองนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาที่กั้นเขียวมากั้นไว้ให้หมดแล้วเนี่ย อุ้ยออกเป็นด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยนั่นน่ะน่ะ ออมเงินเดี๋ยวหลบก่อนลูกออมเงิน หนูไม่อยากอยู่ หนูไม่อยากอยู่ในกรงหนูอยากออกมาเที่ยวออมเงินเอ้ยมันโดนน้องลูก มันโดนออมทอง เห็นนั่นนะ <laughs> ไปออมทองกินนมไป ไปออมทองดูดนมไปออมทองดูดนมเลยออมทองดูดนมเลยดูดนมเลยออมทอง ดูดนมเลยดูดนมเลย นั่นนั่นนั่นออมทองดูดนมละ นั่น ออมเงินอยู่นิ่งลูก ออมเงินโอ้ยเนาะ อยู่นิ่ง ออมเงิน ตาชัยทำอะไร เดี๋ยวแม่ให้กินนมเดี๋ยวแม่ให้กินนมเดี๋ยวแม่ให้รางวัลที่ให้ลูกกินนม รู้จักมุดรูอันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะ ตุยนุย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 
เอาแบบนี้ก็ได้ละ วันนี้มาดันไว้ก็ไม่ได้ละ
โอ้ย มันออกเป็นตรงเนี้ยมันรู้จักทาง
เดินเป็นแล้วมันดูเป็นแล้ว
มันรู้จักทางออก
มันเห็นมันดูแม่มันออกมันก็รู้แล้วมันก็เดินตาม
อันน่ะ ปุ๊บ ละเอ ตุยนุย ตุยนุย
ดื้อนะทำไมดื้อนะ
นี่แหละ ขาไม่แบะหรอกเนาะ
ไม่แบะ
นั่นนะ มันเล่นเป็นแล้วเด้รู้จักกระโดดโลดเต้นเป็นแล้ว นะ ทางออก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 นั่น
แก้ว
โอ้ยคุณอ่ะ
สองพร้อม
รู้จักทางออก เห็นได้หรอบ่นี่
ก็ไม่เป็นไรปิดได้หมดแล้ว
เอาอะไรมากั้นไว้แม่มันก็เข้าไม่ได้อีก
ใช่ มันจะลำบาก
ออกมานั่งเล่น
เออเออเออโอ๊ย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  เอาไปไปไปเอาไปไปไปเดี๋ยวเอานมให้แม่เอานมให้ แม่เอานมให้เล่นกับน้องก่อนเล่นกับน้องก่อนนะแม่เอานมให้เร็ว เล่นกับออมทองก่อน เล่นกับออมทองก่อนเล่นกับออมทองก่อนเดี๋ยวแม่เอานมให้ โอ้ยเนาะ สไลด์ถอยหลังก็เป็นละ โอ้ยเนาะ เป็นละ โอ้ยเนาะ เอาเข้าไปที่เดิมเดี๋ยวแม่เอา หมอนใส่ไว้ดีกว่า ต้องเอาเบาะกั้นไว้แบบนี้เลยขวางไว้แบบนี้เลยไม่ให้ออกให้อยู่ข้างใน ห้ามออกนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ออกไม่ได้ จำกัดพื้นที่ไม่ให้ออกออกไม่ได้ไม่ต้องออก นั่นแหละ <laughs> ไม่ให้ออกไม่ให้ออก ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกแล้วไม่ต้องมุดแล้ว ไม่ต้องออกเลย กั้นไว้งั้นเลย โดนขังแล้วทีเนี้ยโดนขังแล้วไม่ให้ออกแล้ว โอ้ยลมซะเนาะ โดนขังโดนขังใครโดนขัง ใครโดนขังใครโดนขัง นะ โดนขังแล้วเว้ย โดนขังแล้วเว้ย